25 ตุลาคมครับเป็นวันที่พี่แท็กซี่พี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับที่อายุเกิน
ครับ
65 ปีขึ้นไป จะต้องไปลงทะเบียนนะครับรับเงินเยียวยา
อืม
5,000 บาทบ้าง 10,000 บาทบ้างแล้วแต่พื้นที่นะครับพื้นที่ใครสีแดงเข้มก็รับเงินไป
แล้วแต่พื้นที่ ครับ
2 เดือน
10,000
อืม
พื้นที่ไหนที่เป็นสีแดงแล้วเพิ่งมาเข้มในภายหลังก็รับไป 1 เดือนครับ เดือนหนึ่งก็ 5,000 บาทนะครับซึ่งเขาจะโอนเงินเนี่ยเดือนพฤศจิกายนครม.อนุมัติโครงการนี้แหละครับเพื่อให้ความช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่มีอาชีพผู้ขับรถแท็กซี่และก็รถจักรยานยนต์สาธารณะนะครับที่อายุเกิน 65 ปีขึ้นไปในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือว่าพื้นที่สีแดงเข้มซึ่งมี 29 จังหวัดก่อนหน้านี้นะครับ รายละ 5,000 บาทต่อเดือนสูงสุด 2 เดือนก็คือ 10,000 บาทครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับเปิดลงทะเบียนผู้ที่ขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือด้วยตนเองนะครับที่กรมการขนส่งทางบกแล้วก็ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศก่อนหน้านี้เองได้มีการเปิดให้จองคิวออนไลน์ล่วงหน้าตั้งแต่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนยังมีเวลาอีกประมาณสัก 10 วันด้วยกัน เอกสารที่ต้องใช้ในการลงทะเบียนครับคุณผู้ชมครับอันนี้ประกอบไปด้วยใบคำขอเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลืออันนี้ใบแรกอันที่ 2 ซึ่งใบนี้สามารถไปรับที่จุดลงทะเบียนนะครับอันที่ 2 คือบัตรประจำตัวประชาชนอันที่ 3 คือใบอนุญาตขับรถสาธารณะและอันที่ 4 คือบัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะนะครับส่วนเงื่อนไขกรมการขนส่งทางบกย้ำครับว่าอันนี้ต้องเป็นผู้ขับขี่แท็กซี่และรถจักรยานยนต์รับจ้างหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์สาธารณะเนี่ยไม่เกินอายุไม่เกิน6อายุต้องเกินครับต้องเกิน 65 ปีขึ้นไป
65 ปี
อืม
ซึ่งต้องเกินก่อนวันที่ 11 สิงหาคมปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องยังคงมีศักยภาพในการขับขี่รถอยู่นะครับมีใบอนุญาตขับรถสาธารณะแล้วก็บัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะรวมถึงรถที่ใช้ประกอบอาชีพก็จะต้องชำระภาษีครบถ้วนด้วย นอกจากนั้นครับยังต้องมีรายชื่อในฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกนะครับไม่ใช่อายุ 65 ปีแล้วก็มาอ้างว่าตัวเองเป็นคนขับรถสาธารณะ
ครับ
และตอนนี้ไม่ได้ขับแล้วไม่ได้
ไม่ได้
ยังต้องเป็นคนขับอยู่นะครับแล้วก็ต้องไม่ใช่ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 39 และ 40 เพราะว่ากลุ่มนี้ได้รับเงินเยียวยาไปแล้วนะครับส่วนกรณีรถเช่าอันนี้ก็ต้องยืนยันทะเบียนรถแล้วก็ผู้ให้เช่าด้วยเพื่อเป็นหลักฐานในการลงทะเบียนครั้งนี้ครับ ส่วนผู้ประกอบอาชีพที่มีอายุเกิน 65 ปีขึ้นไปใน 13 จังหวัดเนี่ยจะได้รับเงิน 2 เดือนนะครับเดือนละ
ค่ะ
5,000 บาทก็รวมเป็น 10,000 บาทครับ 13 จังหวัดประกอบไปด้วยกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมอยุธยาฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็ 4 จังหวัดภาคใต้คือสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับนอกจากนั้นอีก 16 จังหวัดได้รับรายละ 1 เดือน 5,000 บาทนะครับเงินจะเริ่มโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์รอบแรกในเดือนพฤศจิกายนวันที่ 8 ถึง 12 แล้วก็รอบที่ 2 นะครับในวันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายนนี้นะครับ
ก็ต้องไปทำพร้อมเพย์กันให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเงินเนี่ยจะโอนในช่องทางนั้นนะคะ
ครับ